นุ้ยไม่พอใจมาก เถียงกันกลางร้านโหน่ง อย่าพูดแบบนี้ คลิปล่าสุดกินอย่างโหด ทุบสถิติพีทอีทแหลก กินซาลาเปาโหน่ง 101 ลูก โดยนักกินชื่อดังพีทอีทแหลก บุกไปร้านบะหมี่โหน่งชาชาชาลั่นเบื่อบะหมี่โหน่งแล้ว ขอมากินซาลาเปาชูศักดิ์แต่เจอเงื่อนไขโหน่งประกาศไว้เลย ระดับพีทอีทแหลก ต้องกินซาลาเปาให้ได้ 101 ลูก แต่ตัวเองยอมรับกินแค่ 3 ลูกก็จุกแล้ว เจ้าพ่อนักกิน พีทรับคำท้ากินซาลาเปามากที่สุดในชีวิต ขณะนั่งกินโหน่งเข้ามาแกล้งบ้าง นุ้ยเชิญยิ้มที่พาทีมงานมาร้องเพลงที่ร้านพี่ชาย ก็เข้ามาให้กำลังใจพีทด้วย โดยโหน่งเห็นพีทกินไป 3 ถาด 80 ใบ แล้วถึงกับบอกว่าออกจากร้านไปก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วเป็นปี ภาษาชาวบ้านคือ ยัดหาขนาดนี้กินขนาดนี้อยู่ได้เป็นปี โดยตอนหนึ่งโหน่งทักมากินฟรีทำนุ้ยของขึ้นเลยโมโหบอกโหน่งอย่าพูดแบบนี้ กูถึงจ่ายตังค์ตั้งแต่รอบแรก นึกแล้วเล่นกูลูกนี้แน่ ตั้งแต่เช้ากูจ่ายมาเกือบ 2,000 แล้ว ไอ้โหน่งกูไม่กินอะไรฟรีของมึงอยู่แล้ว ใครมากูเลี้ยงหมดเลย ไม่เคยกินฟรีอยู่แล้ว ดนตรีก็เอามาฟรีทำท่าโมโหหนัก บอกกลับบ้านจนทีมงานต้องบอกใจเย็นๆ นุ้ยพานไปโวยพีทไอ้นี่ก็นั่งแดก100 ลูกเกะกะกูไปหมด แดกทั้งวัน ก่อนพีทจะกินซาลาเปาลูกที่ 100 นุ้ยขอผู้ชมแห่ปรบมือให้กำลังใจ จากนั้นตามด้วยซาลาเปาลูกที่ 101 สำเร็จทำสถิติแล้ว ด้านโหน่งยังไม่หยุดเสิร์ฟมาทั้งลูกชิ้นปิ้ง น้ำแข็งใส ขนมถ้วย ข้าวหลาม พุดดิ้ง ข้าวหมูกรอบ บะหมี่ หนุ่มพีทก็ยังกินต่อจนหมดทุกอย่าง พีทยอมรับแค่ซาลาเปา100 ลูกก็ยากแล้ว ยังเอาอะไรมาให้กินอีก ไม่รู้อยากให้กินหรือว่าแกล้ง